พบกับพวกเรานะครับ ที เอ็น พี รีวิวในช่วงของคิงคิงคิงอะไร
แล้วก็เอาโซคอจากมันไปวางที่สปิริตเราเพื่อลุกได้เลย
รีวิว
แอนเทอร์ที่ฝ่าย
ขิงขิงโปรเจกต์
อันนี้จะมาในโซนของ Battle Spirit สีฟ้านะฮะ
ชื่อชุดอะไรวะ
ชื่อชุด ดี บี ดี ศูนย์ หนึ่ง ขีดเท่าไหร่
ใครเป็นเรกี้อะฮะ
ไม่มีศูนย์
อ๋อเหรอ ดี บี ดี หนึ่งขีดสามครับ
ดีดีดี ดีดี
ซึ่งหนึ่งขีดหนึ่งและหนึ่งขีดสอง
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว แต่ว่าตอนหนึ่งขีดสามมันมีอะไรนะ
แล้วขีดสาม
ข้อผิดพลาด
อ่าหนึ่งขีดสามจะ
มันมีธุระบางอย่างเลยทำให้ถ่ายต่อไม่ได้แล้วก็มาถ่ายใหม่
จะเป็นชุดของเด็กร่างประกอบนะฮะเป็นเด็กใหม่เอ้ย
หน้าประกอบเหรอ ไม่ใช่เด็กหมูเหรอ
เป็นเด็กเป็นเด็ก
กันไต
ช่วยด้วย
สิบสองจักรพรรดิเทพปีจอนะฮะกีด็อก
ปีจอกับปีอะไรปีกุล
ถ้าเป็นถ้างั้นนะเวลาม่วงเจอม่วงอ่ะมันจะนะยิ่งกว่าขาวเจอขาวอีก
อ่าปีกุลให้มาใบเดียวในเด็กแต่เด็กกว่าครึ่งเป็นของปีจอ
มันลุกมันไม่ได้เลย
ใช่ เรามาเริ่มกันที่
เรามาเริ่มกันที่ปีจอก่อนเลยครับ
ใบแรก ก็ชื่ออะไรวะ
ตีคอสาม
กรีด็อกครับ
ไอ้คอสาม
เออกรีด็อก
เมื่อ
เมื่อตีซิล
สรุปใครอ่าน
พี่พี่อ่านด้านท้ายไง
อ๋อโอเคเอามึงอ่าน
อันนี้พี่ก็โชว์สิ
อ่าก็
ชื่อกรีด็อกก็เมื่อตีซิลครับ พันเดอร์ อ่าน เอ่อ เมื่อซิลอยู่พันเดอร์
อ่า
พันเดอร์ต้องอธิบายไหม มันมีหรือมันมีอธิบายบอกอยู่
มาต่อ เอามึงอธิบายไงให้มันเข้าใจง่าย
แล้วก็เมื่อโจมเมื่อโจมเมื่อมันโจมตี
ไอ้มันรับอะไรนะผ่านเลย
ไม่อ่านหมดอ่านหมดชาติเศษมึงเนี่ย
ป้องกัน ก็มันเมื่อโจมตีป้องกัน แล้วก็
อ่า
ดูมือฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ทิ้ง magic ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบครับ
อ่า
แล้วเราสามารถใช้เอฟเฟกต์แฟลชหรือ main ของ magic ใบนั้นได้หรือเราไม่ใช้ก็ได้
อ่า
แล้วก็เทคล่างเวลสามบอกว่า
อ่า
อ่า turn ไม่เกินสามครั้ง ถ้าเกิดมือฝ่ายตรงข้ามลด มันจะ มันจะฟื้นสภาพจักรพรรดิสิบมงกุฎของเราหนึ่งตัวนะครับ
เห็นสิ่งที่เรียกว่าม้าไหม
โอ้หมดแล้วนะ
ตีได้สี่ทีนั่นเอง
อืมจักรพรรดิสิบมงกุฎ
ตีตีได้สี่ทีนะครับโดยถ้ามือเขาลดหรือเขา
ตีได้สี่ที มันลุกใครก็ได้นะ ที่เป็นจักรพรรดิสิบมงกุฎเขา
ใช่ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าเขาไล่เมจิกหรือไล่อะไรมามือ
นะจริงป่ะมันลุกอะไรก็ได้
มือเขา มือเขาก็ลดอยู่ดี
มือเขาก็ลดเหมือนกันเราก็ลุกได้เหมือนกันนะครับแต่มันใช้ได้สามครั้งต่อหนึ่ง
ใช่
turn นะครับ
ต่อไป
ไปไหนกัน
อ่า
ชิมะคุมะ
เดี๋ยวดิ
จริงดิ
ชิมะคุมะ
ต่อไปมีโคโลกเหนือครับ
<laughs> มันบอกว่าถ้าถ้ามือเราไม่เกินสามใบ ตัวนี้จะไม่ถูกทำลายแล้วก็
โป๊ไม่ลงจัดผสมแก
end step ของเรา end step ของเราผู้เล่นทุกคนทิ้งการ์ดให้
แน่ใจ
ทิ้งการ์ดมือให้เหลือสามใบ แต่คู่ต่อสู้เลือกทิ้งก่อน
ฮะ จะเอาไป
อ่าแต่ถ้าคนอ่าคนนี้ลง turn แรกจะดีมากนะฮะเพราะยังไงไฟตรงข้ามก็ต้องทิ้งครับจากมือสี่เหลือสามนะครับพอเข้า turn เขา
ใช่
ลง
อ่านี่คน
ก็ดีแหละใส่กับเด็กล่างประกอบได้
ใบนี้ใบนี้ให้มาสามใบนะครับ
number ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
ต่อไปครับ
บิ๊กสโลป
number ยี่สิบเจ็ดนะฮะ
บิ๊กสโลป
อ้าวไม่ใช่ซันจูคิวเหรอ
ยู ยู
ซันจูคิว
ซันจูคิวไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ยี่สิบเจ็ดนี่ตัวอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนตัดแปะยี่สิบเจ็ดแปะด้วยนะพี่
เอาเหรอ อ๋อ บิ๊กสโลปนะครับให้มาใบเดียว
บิ๊กสโลปครับ start step เรามือเราไม่เกินสองนำคอวอยมาไว้ที่ nexus นี้ main step ถ้าวางโซคออยู่ สปิริตในมือของผู้สู้คอร์สบวกหนึ่งที่ไม่ใช่สีฟ้า
ว้าว เพิ่มคอร์สเข้าเฉยด้วย เก่งเหมือนกันเนี่ย number ยี่สิบเจ็ดนะครับใครไปหาดูว่า
number ยี่สิบเจ็ด
number ยี่สิบคือตัวอะไรนะฮะ
ก็ให้คนตัดไปเอา
อืม
ต่อไปก็ปลาแห่งศิลาใบหน้าขนาดยักษ์
ต่อไปครับ อ่า ป่าหนุมานนั่นเองครับ หน้ามัน
ใช่มันคืออนุมานเหรอ
เปล่าหน้ามันหนุมานเลยเรียกหนุมาน
บอกว่าการ์ดแท้ของผู้ต่อสู้เอฟเฟกต์จะไม่ทำงาน
อ่า
ยกเว้นเอฟเฟกต์ยกเว้นยกเว้นเอฟเฟกต์ใบนี้ แล้วก็
อ่า
end step จั่วสองถ้าเกิดว่า แล้วก็เราทิ้งมือให้เหลือสามใบ
อ่าจะจะโจสองเป็นมือห้าแล้วทิ้งเหลือศูนย์ก็ได้นะครับ
เวลสองครับ
ผ่าน
ทำได้เหมือนกัน
ได้เหรอ
จั่วสอง
ได้ก็เกินไม่เกินสามไหมทิ้งเหลือเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
ใครไม่เกินสามต่อไปเมจิกปูกระด้งปูกระด้ง
magic อ่านว่าอะไรวะ เออปูกระปูกระดง
ดูกันเลย
<laughs> แฟดครับ ทำลายคอร์สไม่เกินสี่หนึ่งตัว ถ้าจ่ายด้วย soul core สามารถนำการนี้ไปวาง
ไปวางอะไรล่ะ
<laughs> ร่วมจ่ายสามารถวางไม่จ่ายคอคอร์สการเน็กซัสหนึ่งใบจากมือ
อ่าคุณเอาเนซัสเนซัสฟรีได้หนึ่งใบฮะ
วางเน็กซัส
ยิง หรือหรือไม่ต้องยิงก็ได้ฮะ จ่ายโซคอวางเนซัสก็ได้
เอ็กแลเก่ง
ให้มาสองใบ
ต่อไปเป็นเอ็กแล
ต่อไปเป็นเอ็กแลครับ
ก็เก่งแหละ แต่ไม่ได้ใส่อ่ะ
อุ้ย เอาต่อไปเป็นเอ็กแล
ก็ burst ครับ เมื่อเราเสีย life เวลหนึ่งสองสามผู้เล่นทุกคน เมื่อมีการ์ดในมือตั้งแต่สี่ใบขึ้นไป ให้ทิ้งให้เหลือสาม
เบิร์ดครับ เบิร์ดครับ อะไรเมื่อกี้
burst แล้วก็ลงไม่จ่ายของคอร์สไงเมื่อเสีย life
อ๋อ
แล้วก็
เมื่อกี้มึง
แล้วก็เทคถาวรบอกว่าถ้ามันอยู่ในบอร์ดอยู่นะเทคถาวร
เทคถาวรคืออะไรเขาเรียก continue
continue ก็ได้อะ
เขาเรียกเทคถาวร
ถ้ามือสี่ขึ้น เออโอ้ยเมื่อมือสี่ขึ้นไปทิ้งการ์ดได้เหลือทิ้งการ์ดได้เหลือสามผู้เล่นทุกคนนะครับ
สวิตช์คนนี้ อ่าไล่สองต่ำกว่าสามารถ
แล้วก็เมื่อ
จบ attack step ทันที
สปิริตนี้โจมตีทำลายคอร์สสูงสุดหนึ่งตัว
สมมติว่าจบ attack step ทันที
แล้วถ้าเกิดว่าเรา
อ่า
ถ้ามีไอ้นี่ถ้ามีซิลอยู่
มีการ์ดสองไม่เกินสองใบสปิริตนี้เจมฟ้าบวกหนึ่งเม็ด
ซิลโบกลายเป็นศูนย์
ให้มาสองใบนะครับสำหรับ X แลอันนี้จะเป็น X แลบล็อกบล็อกแรกของภาคนี้นะที่ออกมา
ต่อไปเป็น
ถ้าไรถ้าไรถูก ขโมย ขโมย
ขโมยสกาเบฟ
ต่อไป
สกาเบฟ
Imagine Bed
อิมจินเบฟ
สกาเบฟยังไม่เข้า
อันนี้มันไม่มีให้อ่านอ่ะอ่านตรงนี้ก็ได้มาอ่านใบหนึ่งบอกว่า
อันนี้จะให้มาสอง อันนี้จะให้สองใบนะครับ
อ่าอยู่อยู่ขวา
เทพมารสำลิดนะฮะ
อยู่ขวาตีโม่สามอยู่ซ้ายนำสปิริตคอร์สไม่เกินสี่ของคู่ต่อสู้หนึ่งใบกลับใต้ deck
อ่า บนสุด
ใต้ deck เหรอเออไว้บนสุดแล้วแหละ
โอ้ย นี่จอกล้องขนาดนี้ยังอ่านผิด
อ่านผิด ขอบคุณครับที่อ่านให้
อ่า คนนี้เป็นฟ้ากับขาวนะฮะ ก็เลยมีเทคทั้งโม่และยกในในตัวนะฮะ
นู่นไปเน็กซัสเน็กซัสของหมู
ต่อไปนะครับ ประตูวัดครับ
บอกว่า
number สี่สิบเจ็ดครับ
number สี่สิบเจ็ดครับ
number สี่สิบเจ็ดคือใครอ่ะ
ไม่รู้จะให้จะให้เขาแปะรูปอีกรอบ
อ่าไว้ก่อน อ่า โอเค
ให้เขาไปหาเอาอาจจะ step ของคู่แข่งครับ ถ้าเกิดว่าสปิริตที่ไม่ได้รวมร่างตี ถ้าจะสั่งโจมตีต้องส่ง core หนึ่งเม็ดจาก reserve ลง trash
อ่า ตัวถึงตัวนั้นมีชิลหรือไม่รับเทคนิคซัสก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะครับ
เพราะว่าจิ้มเทคให้ผู้เล่น
เพราะมันจะเหมือนสั่งให้ผู้เล่นต้องจ่ายขอเวลาตีครับ
แล้วก็เทคล่างครับซิล attack step เรา ถ้าถ้าสปิริตเผ่าคามดีเดือด ของเราโจมตีอยู่คู่แข่งไม่สามารถไล่ magic ได้
โอ้เก่งจังเลย แต่ภาคนี้เขาจะได้ Excel อ่ะ
ใช่
ให้มาสองใบนะครับสำหรับใบนี้
ต่อไปเป็นลุงหมู
ต่อไปครับเอ่อนักสัตว์ปีกุลครับ
ลุงหมู
หมูครับผม
อ่าเมื่อตีซิลครับ
เมื่อตีซิลครับ แล้วก็มี skill พิเศษนะฮะเป็น
เอาก็เมื่อเมื่อซิลอยู่
Stampede นะฮะ
สแตมบีดจะ
อ่านถูกป่าวะ
ใช่สแตมบีดเลือกเมื่อ
อ่านว่าอะไร สแตมสแตมอะไร ปีดปีด
สแตมบีดก็เมื่อมันตีจะชี้จะเล็งตีเป็นตัวที่คอร์สน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าทำลายได้จะตีต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่สามารถ
อ่า ใช่ อ่า ก็คือล้างบอร์ดไปเรื่อยๆนะฮะแต่โดยแต่แต่มันจะไม่ลุกนะฮะ เวลาเล็งเป้าตัวต่อๆไป
แต่ว่าแล้วก็มันจะไม่ถ้าตัวนั้นมีคำว่าไม่รับเทคอยู่มันจะไม่มันจะไม่ชี้มันจะไปชี้ตัวอื่น
ก็ มาชี้ตัวที่ไม่มีไอ้ตัวที่รับเทคได้นะครับ
แล้วก็เทคล่างถ้าเกิดว่าเห็นเห็นการ์ดถูกทำลายโดยมันโจมตีถูกต้องปะ
ใช่
ก็มันจะ
ทำไมมันมันบอกว่าเมื่อสปิริตอ่าสปิริตของเราที่ถูกป้องกันโดยเอ่อเผ่าจักรพรรดิเทพสีมงกุฎใช่ป่ะ
อืม
อ่าเมื่ออีฝ่ายถูกทำลายหรือสูญสลายโมแปดไม่ว่าใครก็
แต่ว่าถ้าเกิดสูญสลายด้วยเทคบนมันจะไม่มันจะไม่ตีต่อใช่ปะ
โมแปด อ่าแป๊บนึงใช่
ถ้าสูญสลายโดยก่อนก่อนก่อนที่มันจะวิ่งตีต่อ
มันมันบอกว่าเมื่อทำลายสปิริตได้ถึงได้เล็งต่อ ก็คือถ้าเขาแฟดหายไปก็เราได้แค่โมแปดนะฮะแต่เล็งต่อไม่ได้แล้ว
อืม ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีก็เรื่อย
อันนี้มันเป็น deck มานะฮะ หมูเลยให้มามาใบเดียว
ๆต่อไปเป็น
ต่อไปครับเป็น X แรนะฮะ
วิษณุ
เป็น burst ตัด phase นะฮะ
อ่าอ่าสปิริตเมื่อเมื่อลงใช่ปะเมื่อลงของสปิริตใช่ปะ
ใช้เมื่อลงเมื่อลงคอสปิริตอย่างเดียวนะฮะ
แล้วก็ลงมันมาแล้วก็ตัดจบ turn เลยครับไม่ผ่าน
ครับ
end step
ใช่
ก็คือตัดจบเลย
ก็คืออีกฝ่ายใช้เทคแบบลงจัวลงนู่นลงนี่ของสปิริตนะครับ
อืม
เปิด burst ได้เลย แล้วก็ตัด phase หรือตัดเกมเขาไปเลยนะฮะ
แล้วก็เทคล่างเวลสองสามแล้วก็ผู้เล่นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายถูกต้องปะผู้เล่นทั้งสองฝ่าย
อ๋อไม่มีอ่าน
ไม่มีผู้เล่นทั้งสองฝ่าย
เอาเลย อ่า
ไล่ magic ไม่ได้
ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไล่ magic ไม่ได้นะครับตาม
ตาม Excel ที่เราแปะอยู่
อ่ามี cost ไม่เกินจำนวนการ์ดของสปิริตที่มี Accel อยู่นอกมือของเรานะฮะ
ถ้าเราแปะไปห้าใบก็ไล่คอร์ไม่เกินห้า
แล้วก็เมื่อตีครับ สามารถนำการ์ดสปิริตสีฟ้าที่มี Accel นะฮะ จากนอกมือหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับ แล้วฟื้นสภาพได้ อ่า ไม่ไม่ once per turn ด้วยฮะ เก่งว่ะ
เก่ง
แต่ Accel ของฟ้าบล็อกนี้มันมี
ยังมีน้อยอยู่
มีคนเดียวนะฮะ ที่เห็นอยู่นะฮะ มีคนเดียว ก็เลยจะใช้ยาก
ใช่ครับ
อันนี้รอลิงมานะฮะ
รอลิง
รอลิงมาถึงจะใช้ได้ คนนี้เก่งฮะ ให้มาใบเดียวตัด phase นะฮะ
ต่อไปเป็น
ต่อไปเป็นเข้าสู่หมาแล้วครับ อันเมื่อกี้นอก
หมา
นอกเรื่องหมาเยอะ
กันเนอร์ฮัตกี้ main step ของผู้เล่นทุกคนไอกลายเป็นสีฟ้า
อืม
แล้วก็บอกว่า effect magic ของผู้เล่นทุกคนเอ้ย effect magic ของผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถทำ effect main และแฟดได้ครับแล้วก็เมื่อถูกทำลายขอบเวลสองเมื่อถูกทำลายคอบุสที่
อ่า
reserve สองเม็ด
โอ้ เก่ง อ่าใช้
เก่ง
main flash ไม่ได้หมายถึงอะไรครับ
ก็ใช้ main กับแฟดไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ช่วย ไม่
<laughs> พี่จะอธิบายไงอ่ะ
แล้วแต่ ไป ไม่ได้ช่วยเลยกูจะ
ก็สรุปเปิดเบิร์ดดอมาจั่วสี่ใบไม่ได้
ใช่แค่นั้นซูรุเปิดเบิร์ดดอมาจั่วสี่ใบไม่ได้
เออ สรุปเปิดเบิร์ดดอ
แล้วเปิดเบิร์ดดอไม่ได้ด้วย
อ่า ต่อไป
หมาเกียรอ่านชื่อแล้ว เมื่อโจมตีนำ call boost หนึ่งเม็ดครับ แล้วก็เทคล่างเวลสองสามเมื่อโจมตีคู่ต่อสู้ไม่สั่งไม่สามารถสั่งใช้ burst ได้ แล้วก็ถ้ารัดฟ้าคู่ต่อสู้ไม่สามารถไล่
อ่า
magic ได้
ว้าว ครบเครื่องจริงๆนะฮะ ตีไปห้า burst ห้า magic นะฮะ แต่เขาก็ใช้ Accel ได้อยู่ดีนะฮะ
เก่ง ต่อไปเป็นหมาดาบสองคม
ต่อไปเป็น
ดาบสองหัว
หมาขี้โกงฮะ หมาสองหัว
บอกว่าสปิริตนี้ถือเป็น gem สีเขียวด้วย แล้วก็ การ์ด magic ของในมือผู้เล่นทุกคน cost บวกสาม
เอาละครับ ใครเล่นฟ้าแล้วใส่สตองดอฮะ ระวังฮะ ใจหกนะฮะ
แล้วก็เวลสองเมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายเสื่อมสภาพเผ่าสิบมงกุฎของเราหนึ่งใบเพื่อให้สปิริตนี้อยู่สภาพ ยังอยู่บน field ในสภาพเสื่อมสภาพได้
ว้าว ถ้าอยู่คู่กันนี่น่าจะเก่งนะเนี่ยแต่มัน
ก็เก่งเลยพี่ ต่อไปเป็นหมา
ต่อไปเป็นหมาให้ใบเดียวจริงอ่ะ
หมาใช่ใบเดียวเนี่ยใบเดียว
อ่าหมาสองหัวนะคอห้าเป็นลูกน้องของหมานั่นเอง
หมาสองหัวบอกว่า เมื่อตีกับเมื่อลงครับ ลงทำลาย cost ไม่เกินห้าของคู่ต่อสู้หนึ่งตัว รัดเขียว รัดเขียวหนึ่งเม็ด call boost หนึ่งเม็ดบนสปิริตนี้ รัดเขียวสองเม็ดเสื่อมสภาพสปิริต เอ้ย
นำสวีทแบบเสสภาพ
นำนำเออใช่ใช่นำสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพหนึ่งตัวกลับไปใต้ deck
ว้าว แล้วเทคล่างอ่ะ
เทคล่างเป็น gem สีเขียวด้วย
โอเค ให้มาใบเดียวนะ เก่งนะฮะ
ก็เก่งนะฮะ มันเป็นเทคเมื่อตีเมื่อลงอ่ะ
ควรใส่ประมาณสองถึงสามใบนะ ต้องซื้อสามกล่องนะ
ต่อไปเป็นหมา
ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อหมา
หมา
ต่อไปเป็นหมาเบิร์สหมาครับ
burst หมา
คอร์สแปดอันนี้จะ
มาเมื่อเสีย เมื่อเสีย life
อันนี้จะใหญ่หน่อยตัวจะใหญ่
เมื่อเสีย life อ่า ใช้ text burst
อ่า
อ่า Brave ทุกใบจะกลายเป็น cost ศูนย์ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทำลาย cost ไม่เกินหกของคู่ต่อสู้ทุกใบและอัญเชิญไม่จ่าย
อ่า
call cost การ์ดใบนี้
ใช่ อันนี้จะเป็นการการตีแห่นะฮะ ตัวที่คอร์สหกจะไม่ส่งคอร์สของเบฟเลย แล้วก็ยิงเลยนะครับ
แล้วก็เทคล่างเวลสองเวลสองสามซิล เมื่อสปิริตเผ่าสิบมงกุฎและจักรพรรดิเทพตีอยู่ห้ามไล่ magic
อ่า อ่าห้ามอะไร magic แล้วนะฮะ แต่ยุคนี้ Accel ฮะ
Accel เต็มบ้านเต็มเมือง ต่อไปเป็น
ต่อไปครับ Imagine Brave ของหมานะฮะ
Imagine Brave อ่าอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ถ้าเกิดสปิริต
ไม่
เทพมารคำรามนะฮะ
เทพมาคำราม ถ้าเกิดว่าอยู่ซ้ายหรือขวากลายเป็นสูงสุด
แสดงว่าไนท์ไรเดอร์แม่งเต็มมือ
ถ้าเกิดว่าซ้ายขวาเป็นร่างประกอบหรือศาสตราสมิง
ขนาดเอาลงมา
ดูการ์ดคู่ต่อสู้ทั้งหมดแล้วก็ทิ้งสปิริตหนึ่งใบที่
อ่า อันนี้จะเป็นธีม Double Drive นะฮะ ก็เป็นชื่อภาค มันจะเป็น skill Imagine Brave แบบปกติจะซ้ายขวาจะไม่เหมือนกันนะ แต่นี่ซ้ายขวาจะเหมือนกัน
ใช่
แต่ถ้ามีเผ่าตรงเงื่อนไขของ
โอ้ถ้าอย่างนั้นอ่ะมัน
ของ Imagine Brave แต่ละตัวนะฮะจะมีเทคเพิ่มขึ้นอย่างคนนี้ถ้ามีทั้ง
ใช้อะไรก็ได้แล้ววะ
ร่างประกอบและสตาร์สมิงจะได้ทิ้งมือสปิริตเขาหนึ่งใบนะฮะ แต่ถ้าเป็นของคนอื่นก็จะแตกต่างกันไปแต่ตอนนี้จะมีคนนี้คนเดียวนะที่ทำได้
ไม่มีแตกต่างกันไป จริงเหรอตอนนี้นะ
ใช่
ต่อไปเป็น Nexus ของหมา
Nexus นะฮะ
ไอ้ ห้าวอ่ะ
Attack Step ของ
Carnival ครับผม
ของ
ถือไลท์บิชิออนเลย
คู่แข่งครับเมื่อสปิริตคู่ต่อสู้รวมร่าง
Nexus ฟ้าเขียว
ถือถือไลท์บิชิออนในห้าวแล้ว
โจมตีจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งครับเราสามารถจั่ว
โอเค
เราสามารถนะครับ เลือกจั่วก็ได้ไม่จั่วได้
อ่ามันโจก็ได้ไม่โจได้ไม่ต้องบังคับนะฮะ
แล้วก็เวลสองซิลพันเดอร์ก็ อธิบายง่ายๆปะ
ก็อธิบายไปแล้วนะมา
ก็สามารถเลือกอันนี้มันบอกว่าเปลี่ยนจากพันเดอร์ที่เลือก magic
อ่าปก ปกติพันเดอร์นะจะเลือก magic นะครับอันนี้จะเลือก
แต่อันนี้สามารถไปเลือก Excel ได้แล้วก็ใช้เทค
ไปเลือกสปิริตได้ครับ
Excel ได้
แล้วก็สามารถใช้ Accel ไปนั้นได้ถึงไม่มี Accel ก็ยังทิ้งได้อยู่ดีนะ
ใช่เหรอ
ใช่อ่านดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มันแค่เปลี่ยนจากหยิบ magic ไปหยิบสปิริตได้นะฮะเพื่อเพิ่มโอกาสในการหยิบนะฮะเพราะภาคนี้มันเม magic แทบจะไม่ใส่กันแล้ว
ใช่
ให้มาสองใบนะ gem ฟ้าเขียวนะฮะ
ต่อไปหมาหมุน
ต่อไป
<laughs> หมาหมุน
หมาหมุนหรือโซนิกนั่นเอง
หมาหมุนบอกว่าถ้ามีจักรพรรดิอยู่จะกลายเป็นคอสสี่
อ่าถ้ามีจักรพรรดิเทพตีอยู่นะฮะจะกลายเป็นคอสซี่แล้วก็แฟดจะทำลายสปิริตคอร์สหนึ่งใบ
แล้วก็ แฟดทำลายไม่เกินคอสหกหนึ่งตัวแล้วก็ซิลยู
แต่ถ้า อ่า
เมื่อ spirit ultimate ของคู่ต่อสู้ถูกทำลาย คู่ต่อสู้เลือกทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ
อ่าให้มาสองใบนะฮะหมาหมุนนะฮะหมาหมุน จะกลายเป็น gem ถ้าหมาตีอยู่มันจะกลายเป็นคอร์สสี่นะฮะ
ใช่ ต่อไป
ต่อไปนะฮะ
ตัวที่ใส่ทั้งเด็กหมูและหมา
เป็น Accel นะฮะ เป็นหมูย่อส่วนนะฮะ
Excel คอสี่ครับบอกว่าใช้ Excel เปิดดูสามใบนำสิบมงกุฎจักรพรรดิเทพและ เบฟอย่างละ
Imagine Brave Imagine
Imagine Brave อย่างละหนึ่งใบขึ้นมือ
ขึ้นมือนะครับ
ก็มีแค่นั้น
ก็คือซิมงโกจากประเทศอาจจะขึ้นได้อย่างใบใดใบหนึ่งนะครับแต่
ใบเดียว
Imagine Brave จะขึ้นหนึ่งใบไปก่อนก็คือมากสุดสองใบนะฮะ
แล้วก็เมื่อมันลงอ่า ลง Imagine Brave โดยไม่จ่ายขอคอร์ส
เมื่อเมื่อ อ่าเมื่อมาลง
เมื่อมันลงถูกแล้ว
อ่าเมื่อมาลงจะนอกมือนะฮะจะลง Imagine Brave
อืม
ในไม่ใจขอคอร์ส
ต่อไปก็จะเป็นหลังกล้อง
ต่อไปก็จะเป็นหลังกล้องที่แถมให้อย่างละหนึ่งใบครับ
เชิญ เชิญ
เชิญกูเหรอ อ้าว หยิบมานี่ อืมอ่าใบแรกนะฮะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นหลังกล้องที่เขาแถมมาให้นะ
ขโมยของพี่คิงไป
จะไม่อยู่ในตัว deck สำเร็จนะฮะ เริ่มตัวที่ตัวแรกนะฮะ ฉลามครับผม คอท่า จะเป็นของซับสมิงหัวนะฮะ เมื่อเริ่ม attack step ของผู้เล่นทุกคนฮะทำลายสปิริตของไม่เกินสี่ของคู่แข่งหนึ่งใบ เอ้ย เริ่มเริ่ม attack step ของเรา ของไม่เกินสี่หนึ่งใบ เมื่อมือเราไม่เกินสามใบทำลายสปิริตคอร์สไม่เกินสปิริตนี้ของคู่แข่งอีกหนึ่งตัวแทนนะครับ ก็คือถ้ามือไม่เกินสามจะเปลี่ยนจากคอร์สสี่เป็นทำลายคอร์สไม่เกินตัวนี้แทนหนึ่งใบนะ แล้วก็เมื่อตีครับ ถ้ามือเรามีการ์ดไม่เกินสองใบคู่แข่งไม่สามารถใช้ magic ได้นะครับ เออ deck มือน้อยนี่หว่า
ตัวไหนตัวนี้นะ
อืม
เพิ่งเคยเห็นไม่มีคนใส่เลยเหรอ
ไม่มีไม่มี ต่อไปนะครับ เป็น อ่าคิเมไลออนนะคิเมล่าไลคิเมล่าผสมสิงโตนะเราอันนี้เป็นของร่างประกอบนะครับ เมื่อเชิญครับโจสองหลังจากนั้นทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบนะฮะโจสองที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อตีนำวอยสองเม็ดวางที่ nexus ของเรานะฮะ นี่มัน deck ฟ้าเหรอวะเนี่ย
เอา
แล้วก็เมื่อรวมร่างครับเวลสามคู่แข่งจะไม่สามารถป้องกันได้นอกจาก อ่านอกจากป้องกันโดยสปิริตรวมร่างเท่านั้นนะฮะ มี ultimate ก็ป้องกันไม่ได้นะฮะเพราะคู่
ก็คือ ไม่เบฟต้องเบฟต้องเบฟถึงจะป้องกันได้
ต้องต้องเป็นสปิริตรวมร่างเท่านั้นนะฮะ
สปิริตด้วยนะ ultimate รวมร่างก็บอกก็ได้
ก็ไม่ได้ไม่รวมร่างก็บอกไม่ได้ มันเจาะจงไปแล้วโหเก่งนะเนี่ยคนนี้แต่ไม่น่าจะใช้ยากอยู่ เพราะมันฟ้าล้วน ลดยาก ต่อไป Imagine Brave ครับ เทพมารฉลามนะฮะ อันนี้เป็นม่วงกับฟ้านะฮะ ก็จะมีเทคที่เกี่ยวกับม่วงกับฟ้ารวมกัน
ไหน
อ่า คนนี้บอกว่าถ้าเทคขวานะฮะ เมื่อตีทำลาย spirit cost ไม่เกิน เอ้ยสปิริตที่มี cost ไม่เกินสองเม็ดของแข่งหนึ่งตัวนะฮะ เพื่อใน turn นี้คู่แข่งไม่สามารถใช้ magic cost ไม่เกินสามในมือ
ต้องโดนยกแล้วคอไปแคสนะพี่
ในมือไม่ได้นะครับ cost magic cost ไม่เกินสามที่เป็นการ์ดกันมีน่าจะมีของเหลืองอย่างเดียว
รับสิรับสิ
แล้วก็ text Brave ซ้ายครับส่ง
จะใบก่อน
call หนึ่งเม็ดบนสปิริตคู่แข่งลง reserve นะอ่า
เออใบไม่ได้ดีกว่า
เทคขวาเป็นของฟ้าฮะ เทค
ยกไม่สน
ซ้ายเป็นของม่วง เทเทพมารฉลาม หลามแท้ๆรู้สึกเมื่อยแล้ว
เอาเลย
ต่อไป Ocean Energy อ่าต้องอ่านชื่อ
โอ้เชิ คล้ายๆ Hyper Energy ป่ะ
ใกล้เออไม่ใกล้เคียงเลย
<laughs> ขาสี่เกต
อันนี้คอร์สสามนะครับ แฟตนะครับ ใน turn นี้สปิริตของเรา บี พี บวกสามพันนะนอกจากนี้ถ้ามือเราศูนย์นะฮะจั่วสามใบ แล้วหลังจากนั้นทิ้งมือหนึ่งใบนะฮะเมื่อมือเราศูนย์เหรอ ใช้ยากจังเนี่ย
ไหน มือสูงโคตรยากอ่ะไม่มัน
เมื่อมือเราศูนย์เลยนะ ไม่ก็ต้องเหลืออันนี้ใบหนึ่ง
มันเป็นของเด็กอะไรนะอันเนี้ย ซาตาใช่ปะเอ้ยไม่ใช่สมิง
อ่า สมิงหัวเมื่อกี้
ถ้าสมิงหัวก็มีโอกาสอยู่
อ่าใบนี้นะครับคลื่นอัศนีวายุครับ อ่าอันนี้บอกว่าถ้าเรามีเมลโอวายุ เอ้ยเมลโอเทพวายุ และเมลโอเทพอัศนีอยู่ อ่าของเราอยู่นะครับ magic ใบนี้จะกลายเป็นคอสสามนะฮะ เออเมลโอเทพวายุกับอัศนีก็อยู่ในรูปนะฮะ แต่ถ้าการ์ดไทยยังหามาหาไม่เจอแล้วครับ ยังไม่ทำนะ
จริงเหรอ
ใช่สองคนนี้ไม่ทำมาคู่กัน
แล้วมาให้ก่อนทำไม
เอ่อต้องไปถามเพจเอานะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เทคแฟตนะฮะทำลาย spirit cost หนึ่งเออศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะศูนย์ถึงห้านั่นเองฮะอย่างละหนึ่งตัวนะครับ นอกจากนี้ถ้าจ่ายด้วย soul core นะครับ ในรวมร่วมในการจ่ายคอนะ ใช้งานเอ่อในการใช้งานทำลาย spirit cost ตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปคู่แข่งหนึ่งตัวนะ
ถ้ามีโซคอวางอยู่
ก็คือถ้าจ่ายด้วย soul core นะ ก็จะกลายเป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้ายันเออแล้วก็เจ็ดนะฮะหกไม่ได้ครับ ไม่รู้เว้นหกไว้ทำไมก็ไม่รู้ ก็มันบอกว่าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมแล้วก็ถ้าจ่ายด้วย
อืม
soul core ทำลาย cost ตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปหนึ่งตัว ก็เท่ากับว่าเว้นหกไว้เลยอ่ะใบเนี้ยเว้นหกไว้ คือทำลายหกไม่ได้นะใบนี้ เพื่ออะไรไม่รู้ เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับ เป็นสิบมงกุฎนะครับ
ตัวอะไรวะหมีเหรอ
อ่าอันนี้ของร่างประกอบนะครับ ถ้าเรามีอ่าเทคไว้หนึ่งไว้สองไว้สามนะฮะ ถ้าเรามีการ์ดบนมือไม่เกินสามใบครับสปิริตนี้จะไม่ถูกทำลายเดฟเฟกคู่ต่อสู้ เอ้ยคู่แข่งนะฮะ แล้วคอจะไม่ถูกถอดนะฮะ การได้ทั้งฟ้าเหมือนกัน แดงเหมือนกัน แล้วก็ม่วงนะครับ
ม่วง ตัวอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ต่อไปเวลสองนะฮะ ถ้ามือเราสองนะฮะสปิริตนี้ บี พี บวกหมื่นและ gem หนึ่งเม็ดบวกหนึ่งเม็ดครับ
เก่งจังวะ
อ่าในนี้มือเราสองนะ ต่อไปนะฮะ ถ้ามือเราหนึ่งนะฮะ เมื่อตีครับ มือเราไม่เกินหนึ่งนะฮะทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้นะฮะ ที่คอร์สลงกันเท่ากับสิบนะฮะ ยิ่งมือน้อยเก่งครับคนนี้ แต่เราจะไม่มีของกันเลยนะฮะเอาเราไปดูไหมเก่งนะ
เอ้ยเก่งว่ะ สิงโตสองหัว
ต่อไปนะครับ คามดีเดือดหมูนะครับ
ไหนอะไร
คน หมี
อ๋อหมี
อันนี้อ่า
ตัวใช้ยาวครับ
หัวหน้าเป็นหมูนะฮะแต่ออกมาเป็นหมีนะ
ตัวใช้ยาวนะครับ
อ่าเมื่อการ์ดใบนี้โดนทิ้งโดยเอฟเฟกต์ของเรานะฮะจะอัญเชิญได้เลยนะครับ ก็คือสตองดออะไรก็แล้วแต่ของฟ้านะฮะ
มนตาดอทุกอย่างที่ทิ้ง
ทิ้งโดนโดนทิ้งจากมือปุ๊บมันจะอัญเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อ seal ครับเมื่อตีโม่เจ็ดครับ และถ้า magic โดนโม่ในในในการโม่ครั้งนั้นนะฮะทำลาย spirit cost สูงสุดหนึ่งใบนะฮะ
เก็บไปใช้ภาค advance ซิกฟีขาวครับ
อันนี้เก็บไว้สำหรับ advance นะฮะเพราะมันเป็นตัวที่ลงง่ายแล้วเป็น cost ให้กับ advance ในภาค advance นะเพราะ cost advance ส่วนใหญ่ภาคแรกๆมันจะ cost ห้าขึ้น
จริงๆอะไรเป็นอะไรก็ได้เพราะว่ามันก็ advance ได้หมดทุกสีอะ
อันนี้ไว้ใช้กับซิกฟรีข่าวนะในอนาคต
หมีแปลงร่างเป็นมังกร
จะเอาลงไปด้วยก็ได้
ใช่หมีแปลงร่างเป็นมังกร
รับไปรับไปเมื่อยเมื่อย
วิวัฒนาการเป็นมังกร
ต่อไป Imagine Wave สีขาวนะฮะ แต่มีรถฟ้าเขาเลยแถมมาให้นะ
เจ๋งใช่ปะชิวอะ
อ่าไม่มี shield ครับ
ไปไหนวะ
อันนี้เทพมารหัวโขกนะครับ
<laughs> เทพมารหัวโคก
หัว ใครมันคิดชื่อวะเนี่ย อ่าเทคเมื่อตีครับ ขวาทำลายสปิริต ultimate cost ไม่เกินหกคู่แข่งหนึ่งตัวครับ เพื่อนำวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตของเรานะฮะ อ่าเทคบนมันจะเป็นเทคของขาวไอ้ของฟ้าเนี่ย อ่าเทคเมื่อ brave ซ้ายครับ สามารถนำสปิริต ultimate คู่แข่งขอตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับขึ้นมือเพื่อนำวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตของเรานะฮะไม่ว่า
คีระปะเนี่ย
ไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็ได้ call นะฮะแต่ขวาขวาจะเป็นทำลายซ้ายจะเป็นยกนะฮะ
คีระปะเนี่ย ยกได้คอเนี่ย
อ่าใช่คีรักยามาโตะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ต่อไป คามดีเดือดนะฮะคามดีเดือดน้อยหน่อยบล็อกนี้
ไอ้นี่อะไรวะแรด
อันนี้คามดีเดือดแรดเป็นแรดนะฮะหัวหน้าเป็นหมูตัวอื่นไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับหมูแล้ว
เด็กหมูมีแต่ตัวใหญ่
เมื่อตีฮะทำลาย spirit cost ต่ำที่สุดของคู่แข่งหนึ่งใบนะฮะต่อจำนวน cost หนึ่งหนึ่ง
โมตามคอร์ส
cost ของการ์ดใบนั้นนะฮะทำลายเอ้ยทิ้ง deck ไม่โม่ deck ตาม cost นะฮะแล้วก็เทคเมื่อ seal นะฮะ gem ของสปิริตเผ่า ultimate เอ้ยสปิริต ultimate เผ่าคามดีเดือดทั้งหมดจะกลาย gem ฟ้าสองเม็ดนะฮะ
โคตรเก่ง
ก็คือเพิ่ม gem นะแต่ถ้าเขา brave อยู่แล้วก็ยังสอง gem อยู่ดีฮะเป็นสามเหลือสองก็ไม่เก่งแล้วมั้ง
เก่งดีเป็นสอง
ไม่ใช่สมมติตัวนั้นมีสาม gem ก็เหลือสอง gem ไง
มันจะมีตัวไหนสอง gem วะพี่น่าจะมีตัวไหนสาม gem มีแต่ตัว
เพื่อเพื่ออ่า
มันมีแต่ตัวที่สอง gem และเบฟอยู่
ถ้าใครสงสัยว่าทำไมมันมี ultimate เผ่าคามดีเดือนฮะ มันมีนะฮะ มีตัวหนึ่งแต่ยังไม่มานะฮะ
ใช่ป่ะพี่มันก็เบเบฟอยู่ก็เป็น
ฮะ
มันมันก็เบฟมันก่อนก่อนมันเบฟมันก็เป็น
ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่ง gem
ต่อไปนะฮะ เป็น
เมนหลัก
ล่าประกอบเป็นโซเบลอร์นะฮะแม่อันนี้เป็นของ deck ultimate ฟ้านะฮะ อ่าเมื่อโซ
หมดยัง
อ่าโซเบิร์ดเมื่อเสร็จไรนะฮะทิ้งการ์ดไปบนสุดของ deck คู่แข่งเท่ากับจำนวน cost ของ spirit ultimate ที่ โจมตีอยู่นะฮะ ก็คือตัวที่ลด life เราแหละแล้วโม่แล้วโม่
สร้างบ้านเหรอ
deck เข้าตามตัวที่ลด life นะฮะ ก็คือเขาตีมาเขาตีมาสิบเนี้ยเราเปิด
สร้างบ้านเหรอ
burst เราก็โม่เขาสิบเลยนะฮะ แต่ถ้าการ์ดใบนี้สามารถสั่งใช้จากมือนะฮะ จะ
ยังไม่หมด
เดี๋ยวไม่ใช่ดิ โจมตีอยู่ เมื่อการ์ด ultimate ถูกทิ้งโดยเอฟเฟกต์นี้นะฮะทำลาย spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวครับ หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานฮะ อัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับ Attack Step ของเรานะฮะ Spirit Ultimate ที่มีคำว่าทะเลนรกนะฮะ ในชื่อการ์ดของเราทั้งหมดจะกลายเป็นเวทสูงสุดทะเลนรกฮะนี่คนนี้เป็นแม่ทัพทะเลนรกนะฮะ
ใช่เหรอ
ทะเลใช่แม่ทะเลนรกคือ ultimate ฟ้า พวกพวกของฟ้าอันนี้ยังไม่มาเป็นของอันนี้เป็นของโซเวิร์ดซับธรรมดา
อ๋อตัวนี้
ต่อไป number สามสิบหกครับ
หารูปมาใส่ให้ด้วยนะครับ
ใช่ number สิบหกคือใครไม่รู้อ่าเมื่อมือของเราถูกทิ้งโดยเอฟเฟกต์ของผู้เล่นทุกคนฮะได้ call boost หนึ่งเม็ดนะฮะเอฟเฟกต์นี้ได้ turn ละครั้งไม่ว่าเขาทิ้งมือเราเราทิ้งมือเองนะฮะเราก็ได้ call boost นะฮะแต่ได้เม็ดเดียวอ่า attack step ของผู้เล่นทุกคนฮะถ้ามี Soul Core วางอยู่ nexus นี้นะฮะ spirit ultimate ของเราทั้งหมดนะฮะกลายเป็นเวลสูงสุดเลยนะครับ
อาวุธมีอะไรไหม
ก็คือถ้ามีเอา Soul Core มาลงกันเนี่ยก็ไว้ที่บาร์ไปเนี้ยแล้วทำให้ปรับเป็นเวลสองนะฮะทุกตัวของเราจะกลายเป็นเวลสูงสุดฮะอันนี้ไว้น่าใช้สำหรับ deck ที่ไม่ใช่ใช้ seal นะฮะเป็น deck ฟ้าอื่นก็ใส่ได้หมดเลยนะใบนี้เก่ง
เนโอ
ต่อไปนะฮะ เป็นร่างรีเวลของอเล็กซันเออเพอร์ซิอุสนะฮะ
เลเวลนี้กี่ใบอะ
โซเบิร์ด โซเบิร์ดเมื่อ spirit อ่าเมื่อ spirit Brave ถูกอัญเชิญนะฮะ จะสามารถใช้งานได้นะฮะต่อจำนวน nexus ของเราหนึ่งใบทำลายสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัว
แปลเลยก็ได้ แปลก่อนเลยก็ได้
ถ้า bird ใบนี้สั่งใช้จากมือนะฮะ ต่อ nexus ของเรา เอ้ย ต่อ nexus ของเราหนึ่งใบทำลาย spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวแทนนะฮะหลังจากพีนี้ทำงานอัญเชิญไม่จ่าย cost spirit นี้นะฮะ คนนี้มีเอ็กซ์สามนะฮะ คือนอน nexus ลุกนะฮะ ได้สามทีต่อหนึ่งครั้ง เอ้ยหนึ่ง turn แล้วก็อ่าถ้า bird สั่งใช้จากมือนะฮะ มันจะมียูแฮนนะฮะ สามารถจะทำให้คนนี้ใช้จากมือได้
ดูแฮน
คนนี้จะเอาไว้เล่นกับ deck เอ่อเทพเทพผู้ชั่วร้ายของฟ้านะฮะ ultimate ต่อไปฮะ Magic
ยังไม่หมดอีกเหรอ
Revival นะฮะ โซเบิร์ดเหมือนกัน อันนี้เทคเหมือนคนเมื่อกี้นะฮะเงื่อนไขเหมือนกันนะฮะ แต่รอบนี้จะเป็นทำลาย spirit ultimate คู่แข่งกี่ตัวก็ได้รวมกัน cost ไม่เกินห้านะ ถ้าสั่งใช้จากมือทำลาย cost ไม่เกินรวมกันไม่เกินสิบแทนนะฮะ แล้วก็แฟดทำลายสปิริตรวมร่างคู่แข่งทั้งหมดครับผมหืม
เก่งใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยทำลายทั้งหมดแฟดนะฮะ
เออดีว่ะ
สั่งใช้จากมือต้องใช้ยูแฮนนะฮะ ต่อไปนะฮะ คนที่ทำให้ใช้ได้นะฮะ
ดูแฮน
ทำให้ใช้ยูแฮนนะอ่าสี่เสนาสี่เสนาบดีเงามารแห่งทะเลนรกนะฮะ อันนี้ใช้ขึ้นคำว่าสี่ก็คือจะมีทีมนี้จะมีสี่คนนะฮะ แต่ตอนนี้ที่ทำออกมาคือสองคนนะฮะ คือฟ้ากับแดงครับ
ใครบ้าง
บาลาซัมไหมบาลาซัม
อ๋อบาลซัม
คนนี้เป็นยูแฮนนะฮะ ยูแฮนของคนนี้คือสามารถสั่งใช้ bird จากมือได้นะฮะ ยูแฮนใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับ แต่คนอื่นยูแฮนคนอื่นจะระบุสี่นะฮะ
ก็เหมือน
ยูแฮนคนนี้คือทุกสี่นะครับ
เก่งจัง
แล้วก็เมื่อ soul drive ครับ สามารถสั่งใช้ bird จากมือได้ทั้งหมดเลยครับผม
จริงเหรอมันมีโซไดด้วยเหรอ
อ่า ใช่ คนนี้มี soul drive ดีก็บาลาซัม
อ๋อ
เมื่อคนนี้ตีนะครับ ใช้ soul drive นะฮะ มือเบอร์ bird เท่าไหร่แปะให้หมดครับ
ใช้ให้หมด
ใช้ให้หมด แต่ต้องไล่ลำดับให้ดีๆนะฮะเพื่อในการปิดเกมนะฮะ เก่งคนนี้เก่ง
เฮ้ยน่าจัดเด็กอะไหนพี่
ต่อไปนะฮะ
ไหนพี่ตัวไหน
ไปปิดเกม
ทุกคนควรใส่นะฮะคนนี้
ไหนอะ
ถึงผมผมไม่ใส่หรอก เมื่ออัญเชิญโอไลออนนะฮะ เมื่ออัญเชิญโมสิบสองครับ เออง่ายๆเลยนะฮะ
เทคล้าเทคล้า
อ่า เทคล่านะฮะ ต่อจำนวน Accel สีฟ้านะครับ ที่อยู่นอกมือทุกๆสองใบเจมฟ้าเพื่อหนึ่งเม็ดครับ
จำไว้นะครับโอริออนอยู่ในเด็กขาว
อันนี้ใส่กับหลายๆ deck ได้นะครับเพราะเวลาเจอกับ deck ยื้อเกมนะฮะเราลงคนนี้ไปอาจจะ deck หมดเลยนะฮะคนนี้
ลงสามใบชนะเกมครับ
คนนี้เมื่อก่อนหายากนะครับเพราะมันไม่มีร่างเออไม่มีรีมาให้เลยนะฮะแต่เป็นอันนี้เป็นร่างรีเวลมา
นี่ลงสามใบชนะเกมคอนเซปต์โอริออน
อ่า บี พี ก็ไม่ต่างจากเดิมนะฮะมีเทคเพิ่มให้เซลมา ต่อไปใบนี้โดนแบนไหมเนี่ย
เนซัสใช่ปะ
โดนยัง
ไม่ใช่ใบที่เขารีมาให้ใช่ไหมไม่โดน
อ่า อ้าวใบนี้ไม่ดีไม่โดนอ่ะ อันนี้ Nexus เรือนะฮะอันนี้น่าจะเป็นกระดง
กระดง
อ่า attack step ของผู้เล่นทุกคนนะฮะ spirit ultimate cost ไม่เกินสามสั่งตีไม่ได้นะฮะคือทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ใบนี้จะโดนทั้งคู่
ทำลายข้อห้าทำลาย
แล้วก็เทคขี้โกงนะฮะก็คือเทคล่านะฮะเมสเต
ทำลาย
เมสเตคู่แข่งนะคู่แข่งจะอัญเชิญการ์ด spirit ultimate ที่มีข้อความเฟซได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับก็คือบังคับให้ call หนึ่ง turn หนึ่งใบต่อ turn นั่นเองนะฮะ
เก่งจะตายคนโดนแบนได้แล้ว
มันมันน่าโดนแบนนะใบเนี้ยยังไม่โดนเหรอ
อย่างมากแต่คุณคุณว่าใกล้ๆแล้ว
เหรอโอเคอันนี้ให้มา หนึ่งเหมือนกันนะครับมาอยู่หลังกล่อง
เอาตัวที่สุขภาพกับ
ต่อไปนะฮะมาทำไมไม่รู้ครับ
คอร์ดเก้าม่วงช่างมันข้าม่เลย
อาอันนี้เป็นมังกรมรณะนะฮะเป็นการ์ดม่วงใบแรกของภาคนี้นะฮะที่
ใช่เหรอ
อ่า
มีอิเมจิอีกใบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่อ่า เออนั่นแหละอันนี้อ่างั้นเป็นเอามังกรมรณะใบแรกของภาคนี้นะฮะที่ออกมาในการ์ดไทยฮะ
โอเค อ้าวเอ็กแหละเบิร์นเอ็กแหละเบิร์นเอ็กไม่ใช่
มือกี่ใบ
เบิ้ลเล็กมันมังกรต้องกำเนิดไหมล่ะอันนี้มังกรมรณะอันนี้มังกรมรณะจะเป็นเผ่าใหม่ของม่วงนะฮะก็คือตีมเป็นมังกรมังกรแห่งความตายนะ
เข้าไม่เหรอ
ใช่เผ่าใหม่ อ่าเทคนะครับเมื่อเบฟอิมเมจินเบฟถูกอัญเชิญนะฮะถ้าการใบนี้อยู่ใน trash นะครับ
โดดลงมา
เอ่อมันเรียก trash ป่ะเออถูกแล้วเมื่อเดียวนะจะอัญเชิญได้ไม่จ่ายขอคอนะฮะแล้วก็เวลสามเมื่อลมล่างนะเอ่อเมื่อลมล่างครับตอนตีสปิริต เอ่อสปิริตนี้ลมล่างอยู่กับ Imagine Brave นะฮะทำลาย spirit core ตั้งแต่สามเม็ดขึ้นไปหนึ่งตัวนะฮะ
ทำไมมันนานดูนานๆแปลกๆกี่นาทีนะ
ยี่หก ต่อไปสตองสตองดอแบบดีนะฮะ
ทำไมมันนานจังวะ เออช่างมันครับลงมาเลย
โอเคก็จบกันไปแล้วฮะเรากับรีวิวบล็อก บล็อกฟ้าอันนี้นะฮะกรีด็อกนะฮะ
อันนี้อันนั้นเปิดแล้วนะ
อ่าถ้าชอบ เอ่อพูดจบไงวะพูดดิ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรืออ่านไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ
กด subscribe นะครับอ่า ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ